หลบฝนก่อน ตากฝนเดี๋ยวไม่สบายขอความแรกพบ เจอ แต่เธอคนนี้ แค่มีเธอก็ทำให้ฉันอบอุ่นหัวใจ มันอยากจะดึงเธอมากอดไว้ไม่ให้ไกลก็เพราะเธอคือคนโปรดคนเดียวที่รัก เก็บความลับนี้ซ่อนไว้ให้ลึกเพียงใดแต่รักยังล้นใจ จะให้ ปล่อย เธอไปคงเสียใจ หากวันนี้ฉันยังไม่ใช่คนโปรด แค่ได้รักเธอก็ดีแค่ ไหน
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้
วันนี้วันเผาพ่อนะคะแม่ แม่ไม่ไปร่วมงานด้วยซ้ำแต่บังคับให้ควีนมางานของคนอื่น
คุณวสินไม่ใช่คนอื่นเขาเป็นสามีของแม่
โบขอเถอะแม่เลิกเล่นการพนันได้ไหมโบไม่รู้จะหาเงินจากไหนมาให้แม่แล้วนะ
อีบ้ากูเป็นแม่มึงนะมึงมีหน้าที่หาเงินมาให้กูใช้
โบ
ฉันให้เธอมานั่งอ่านข่าวให้ฉันฟัง
เรียกเด็กมาเนี่ยไม่ได้ให้มาบริการมึงคนเดียวนะเว้ย
แต่ฉันจะให้บริการฉันคนเดียว ลุกมา
ไอสัตว์คินแม่งทำเสียบรรยากาศหมดเลยว่ะ
แม่ง มึงจะอะไรนักหนาวะ แค่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยว กูเดินไปดูมันเอง ไม่ไหวเลยคินแม่ง
ไม่มีอะไรแล้วทำงานต่อ
เธอจะยืนอยู่ทำไม รีบมาอ่านข่าวให้ฉันฟังสิ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนู
ฉันไม่ได้ทำอะไร เธอรีบอ่านสักที
เสิร์ฟน้ำนะครับ
กลับไปบ้าน
มา
ขอบคุณมากนะครับ
อะไรวะ เสียแม่งหมด เข้ม ยืมเงินหน่อย
ฉันเพิ่งให้น้าไปเองนะ
เออก็มันหมดแล้วว่ะอีโบก็ยังไม่กลับมึงจะให้โบเงินจากไหนล่ะ
ฮะ โบยังไม่กลับบ้านอีกนะ นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนะทำไมยังไม่กลับอีกอะ
กูจะไปรู้ได้ยังไงเล่ารีบๆเอาเงินมาเร็วๆเข้าจะได้ไปเล่นต่อ
มีแค่นี้นะ
โอ้ย มึงนี่มันประเสริฐจริงๆขอบใจนะ ได้มาแล้วเว้ย กูแลก 2,000 เลย กูบอกแล้วยังไม่หมดหรอกกูอะ
โบ
เอาเข้มมีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก เห็นนะบัวเขาบอกว่า โบยังไม่กลับบ้านนะ
อ๋อ เราเพิ่งเลิกงานจากคลับอะ โคตรเหนื่อยเลย
ฮะ โบไปทำงานที่คลับมาเหรอ
ก็เราต้องหาเงินเพิ่มอะ ค่าเทอมยังไม่ได้จ่ายเลย
แต่ว่า มันเสี่ยงอยู่นะ โบเป็นผู้หญิงอะ
เป็นผู้หญิงแล้วไงเป็นผู้หญิงก็ทำงานได้ปะ
แต่งานแบบนี้มันอันตรายนะโบ ผู้ชายไว้ใจได้ที่ไหนอะ โบ เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมก่อนดีกว่านะ
ของเก่ายังคืนไม่หมดเลยจะให้ยืมอะไรอีก ที่เราทำงานเพราะเราอยากดูแลตัวเองให้ได้
ตามใจแล้วกัน โบก็ไม่เคยฟังอะไรเราอยู่แล้วนี่ เราแค่เป็นห่วงไง
รู้น่ะถึงได้บอกอยู่นี่ไงว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไปแล้ว
เอ้า จะไปไหนเราไม่รอกันเลยเดี๋ยวเราเดินไปส่ง หลงขึ้นมายุ่งเลยนะ
บ้านก็อยู่แค่นี้ไหม
กลัวเธอหลงดิ
พี่เห็นว่าไฟเรายังเปิดอยู่ ยังไม่นอนจริงๆด้วย
ควีนอ่านข่าวอยู่ค่ะ
พี่ว่าควีนน่าจะหาคนมาช่วยอ่านข่าวดีไหม ให้เขาสรุปให้ควีนฟัง ควีนจะได้สบายขึ้น
ก็ดีนะคะ วันนี้ควีนเพิ่งให้เด็กที่คลับอ่านข่าวให้ฟัง
เด็กที่คลับ และยังกลับมาทำงานต่อที่บ้านอีกเนี่ยนะ โอ้โห สมแล้วที่เป็นน้องสาวพี่
อ๋อ พี่คิง ควีนเจอทำเลที่น่าสนใจแล้วนะ
พอเลยควีน เรื่องงานเนี่ย คุยพรุ่งนี้ ส่วนตอนเนี้ย ขึ้นไปนอนนะเชื่อพี่ไปขึ้นไปนอนได้ละ ไปนอน
ปิดไฟด้วยนะ
ไป นอน
ไม่น่ารอด
โบ
อ้าวเข้ม
จะไปเรียนแล้วเหรอ
อืม
เราซื้อโจ๊กมาฝากกินก่อนปะ
ขอบใจนะแต่คงไม่ทันแล้วอ่ะ ฝนจะตก
เอ้ยถ้างั้น ล้มเราไปก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเรารีบไปก่อนดีกว่าเรากลัวรถติดด้วย ไปนะ
ยังเรียนอยู่เลยนี่ ขึ้นมา
เรียกเหรอคะ
รีบขึ้นมา
ขึ้นทำไมคะ
ดูเสื้อเธอก่อน ขึ้นมา
ไม่เป็นไรค่ะหนูเกรงใจ ตัวหนูเปียก
ฉันจ้างเธอก็ได้ ขึ้นรถมากับฉันเธอคิดเท่าไหร่
หนูไม่รับงานแบบนั้นค่ะ
ฉันจ้างให้เธอขึ้นมาหลบฝน ไม่ได้ให้เธอมานอนกับฉัน ขึ้นมา ฉันไม่ชอบตกเป็นเป้าสายตา
หนูไม่ได้ขึ้นรถมาเพราะคุณจ้างนะคะ
หนาวเหรอ มีเสื้อแขนยาวอยู่ข้างหลัง หยิบมาสิ
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
หรือฉันต้องจ้างให้เธอใส่เสื้ออีกด้วยไหมเบฟ
มันแพงค่ะหนูไม่กล้าใส่
ใส่ไปเถอะ
มันแพงค่ะ
ฉันให้เธอใส่เสื้อ ไม่ได้เธอซื้อต่อจากฉัน หรือเธออยากจะนั่งโป๊ต่อหน้าฉันอยู่แบบนี้ ฉันไม่ได้อยากมองขนาดนั้น
แต่เมื่อกี้หนูเห็นคุณมองนะคะ
แล้วนี่เธอจะไปไหน
ไปทำงานที่คลับค่ะ
ที่ที่ฉันเจอเธอเมื่อคืนเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณส่งหนูข้างหน้านี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปส่งเธอที่คลับ ฉันมีธุระแถวนั้นพอดี